สุดรันทดเมื่อลูกเขยและลูกสาวถูกจับข้อหาค้ายาเสพติด ถูกขังคุกยังไม่ทันพ้นโทษ พร้อมทิ้งลูก5 คนให้ยายต้องเลี้ยงตามลำพัง ประทังชีวิตด้วยการเก็บผักบุ้งขาย ได้เงินวันละไม่ถึง 50 บาท เรื่องเศร้าของยายหลาน 6 ชีวิต อยู่ห้องเช่าแสนจะโดดเดี่ยว อนาคตของเด็กจะเป็นเช่นไร ถ้าพ่อแม่พ้นโทษออกมาจะกลับมาดูแลได้ไหม แล้วยายอายุเกือบ 60 ปี จะอยู่ดูแลหลานได้อีกนานเท่าใด
ตอนนี้คุณยายอยู่กับเรานะครับ จริงๆ หลานก็มาที่สตูดิโอด้วยนะฮะแต่ว่านั่งอยู่ข้างนอกก็มี แต่ที่นั่งอยู่ตรงนี้คือน้องเฟิร์นอายุ 11 ขวบนะครับ รวมทั้งคุณยายสำรวมสุวรรณสารนะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายน้องเฟิร์น
คุณยายครับ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคุณยาย ตอนนี้คุณยายดูแลหลานทั้งหมด 5 คน
ค่ะ5 คนค่ะ
5 คนอายุยังน้อยอยู่
ค่ะ
มีตั้งแต่กี่ขวบ
มี11 ขวบ9 ขวบ6 ขวบ
อืม
4 ขวบ2
ค่ะ
ขวบกว่าค่ะ
น้องเฟิร์นนี่เป็นหลานคนที่
คนที่หนึ่ง
คนโตเลยค่ะ
แต่ตาเขาบอดข้างหนึ่ง
คนโต น้องเฟิร์นตาบอดข้างหนึ่งด้วยเพราะว่าเจอระเบิดปิงปองใช่ไหม
เพราะอะไรคะ
ค่ะ
ฮะ นานหรือยังครับ
4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วแต่ตอนนี้น้องเฟิร์นมองเห็นไหมครับ
ค่ะ
ลูก
ไม่เห็นค่ะเห็นข้างหนึ่งไหมลูก
ไม่เห็น
เห็นบ้างไหม
เห็นไหมลูกเห็นพี่แหม่มกับพี่ลูกน้ำไหม
เห็นนิดนึงไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
น้องใส่แว่นดำอยู่ด้วย แสงมันจ้ามากนะฮะ
อืมอืม
คุณยายครับ แล้วพ่อแม่น้องเห็นบอกว่าโดนคดียาเสพติดด้วยฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงฮะ
เขาใกล้พ้นโทษแล้วค่ะ
โดนมากี่ปีแล้วพ่อแม่ของหลานเนี่ย
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้ว
ค่ะ
คุณยายต้องดูแลหลานทั้งหมด
ค่ะ
ด้วยการเก็บผักบุ้งขาย
ค่ะผักบุ้งมีผักบุ้งมีตำลึงผักหลายอย่าง
มีรายได้ รายได้ครอบครัวต่อวันเท่าไหร่ฮะ
ก็วันละ50 บาท
50 บาท
ค่ะ
ยายส่งเขาก็กำละ3 บาท
ค่ะ
แต่บางครั้งก็โดนเขา เหมือนว่าไงผักไม่สวยบางก็ลดลงมาเหลือ40 บาทมั่ง
ค่ะ อืม
บางทีก็ไม่พอ
ค่ะแล้วต่อวันทำยังไงคะกับ6ชีวิตที่อยู่ในบ้านกับเงิน50 บาท
ก็ยายเก็บตอนเช้ารอบนึงยายจะขายรอบนึงพอมาตอนบ่ายยายมามองอ้าวนมไม่มี
ค่ะ
เอาบอกดูน้องเดี๋ยวยายออกไปอีกรอบลูก
ค่ะ
ออกก็เดินนี่เดินขายตามบ้าน
ค่ะ
บางวันก็อดนะมีบางวันก็อด
ค่ะ อืม
ยายไม่อยากพูด
บางวันก็ไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
มีไหมคะที่หลานก็อดไปด้วยไม่ได้ทานด้วยกันค่ะ
มีค่ะ มี
ทุกวันนี้ก็เรียกว่าชีวิตก็ต้องสู้แบบปากกัดตีนถีบเหมือนกัน หลานเองก็คือด้วยความที่ยายเนาะเห็นหลานลำบากก็อดที่จะดูแลหลาน
มันอยู่
คือชีวิตหลานมาก่อนชีวิตเราว่า
ค่ะ
ใช่
งั้นนะครับ
อืมค่ะ
บางทีเพื่อนยายบอกว่า ถ้าเกิดยายตายแล้วทำไงบอกอุ้ยอย่าพูดคำนี้ยังตายไม่ได้
ค่ะ
หลานยังไม่โตห้ามตายห้ามพูดนะ
อืม ค่ะ
ยายโมโหใส่เขาอีกนะ
ค่ะ
อย่าพูดนะคำนี้ว่ายายตายไม่ได้ยังจะตายเมื่อไหร่ทำไงบอกไม่ได้ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
พูดไม่ได้ห้ามตายเขาสั่งมาแล้วยายห้ามตาย
ค่ะ
ยายต้องให้หลานยายโตก่อน
หลานเรียนหนังสือไหมครับคุณยาย
ไม่ได้เรียนสักคน
ค่ะเฟิร์นก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันใช่ไหมคะอืมค่ะ
ไม่ได้เรียนค่ะ ปีนี้ยายไปฝากไว้แล้ววัดโพธิ์ศพ
ค่ะ
แต่ทางโรงเรียนบอกให้ยายเตรียมตังค์คนละ700
อืมค่ะ
ยายก็บอกอาจารย์คะ ทุกวันนี้ยายก็หาค่ากินแค่วันละ50 บาทถ้าเดือนคนละ700เนี่ยสงสัยหลานยายคงไม่ได้เรียนหรอก
ค่ะอืม
แต่ยายก็เห็นทาง มูลนิธิทุกอย่างที่เข้ามาที่บ้านเขาจะช่วยเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่ยายก็เห็นเงียบๆไม่รู้เขาจะช่วยไม่ช่วยยายไม่รู้
ค่ะ
แต่ยายก็อยากเขาช่วยนะ
ค่ะ
อืม
มีนายกเหล่ากาชาดก็มาเขาก็มาช่วยเหลือ
ค่ะ
อืม
อืม
เอาข้าวเอานมอะไรมาให้มีหลายมี
ค่ะ มีความช่วยเหลือบ้างใช่ไหมคะ
ยังมีหลานบางคนที่อายุยังน้อยอยู่อย่าง2 ขวบยังต้องกินนมอยู่เลยฮะ
ยังกินนมอยู่
แล้ว
อืม
ค่ะ
ทำไงครับคุณยายตรงนี้
แล้วเขาเป็นโรคขาดสารอาหารด้วยเนี่ยตอนนี้ก็ไม่สบายอยู่
ค่ะ ค่ะ
ยายพาไปภูมิพลเขาให้ยามากินมันก็ไม่ลงตัวร้อนก็ไม่ลงปวดท้องร้องกลางคืนก็ร้อง
อืม
คุณยายครับภาพที่เห็นอยู่นั่นคือบ้านที่คุณยายพักอาศัยอยู่ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม โอ้ก็ไม่ได้ใหญ่เลยเนาะ
ก็อยู่กัน รวมทั้งหมด6คนใช่ไหมคะแล้วคนในชุมชนอื่นๆคะให้ความช่วยเหลือยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ มีชุมชนซอยประสิทธิ์ให้ช่วยเหลือคนในนั้นช่วยก็ดีทุกคนนะในคนในซอยนั้นเนี่ยยายเพิ่งเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ที่อื่นเขาก็มีบางร้านก็ช่วยเหลือก็มีบางคนก็มี
ค่ะ อืม
พ่อแม่จะออกจากคุกเมื่อไหร่ครับคุณยาย
แต่ ออกปีนี้แล้วค่ะ
ออกปีนี้เดือนไหนครับ
เหลืออีกกี่เดือนคะ
เนี่ยออกอภัยนี้แล้วค่ะ
อืม
น่าจะออกอภัยนี้
อืม
ค่ะ
อืม ได้ไปคุยกับได้ไปเยี่ยมพ่อแม่พ่อแม่พูดถึงเรื่องการดูแลหลานไหมฮะ
อ๋อ ยายไม่เคยไปเพราะเขาก็ติดคุกยายไม่เคยไปเพราะยายจะไม่ไปยาย
อืม
ค่ะ
คิดว่าถ้ายายไปหมดมันหมดค่ารถค่าอะไร
ค่ะ
ยายเก็บไว้หลานยายกิน
อืม
อืมค่ะค่ะ
อืมอืม
ยายพูดโกงหวยยายยังไม่ซื้อเลยนะ
ค่ะ
อืม
พอยายไปซื้อเอ้า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหลานไม่มีนมกินไม่
ฮะ
อืม
ซื้อไม่เล่นเลย
ค่ะ
คุณยายครับบ้านที่อยู่นี่เป็นบ้านแบบไหนครับบ้านเช่า
เป็นบ้านเช่าเป็นตึก2 ชั้น
ค่ะอืม
เช่าเขาอยู่
ค่ะเช่าเขาอยู่
ค่ะ เดือนละประมาณเท่าไหร่คะคุณยาย
เดือนละ 1,200ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนบ้านเอื้ออาทรงั้นป่ะฮะคุณยาย
ไม่ใช่ค่ะเป็นห้องแถวธรรมดานะคะแต่มันเป็น2 ชั้น
แล้วค่าเช่าพอในแต่ละเดือนเหรอฮะ
มันยายมีลูกชายคนโตก็ช่วยเหลือยายตรงนี้อยู่
ค่ะ
อ๋อ
เขาออกค่าเช่าให้เดือน
อืม
อืม
ต่อ
ค่ะ
อืม
เดือน
นะคะก็ยังบรรเทาไปได้
แต่ยายก็ไม่ค่อยอยากจะรบกวนเขาเพราะเขามีครอบครัว
ค่ะ อืม
เขาให้มั่งก็ให้มั่งไม่ให้มั่ง
อืม
บางเดือนเขาก็ให้บางเดือนเขาไม่ให้ยายไม่สนใจตรงนี้
ค่ะ
ยายก็
ตอนนี้คุณยายต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหนบ้าง
ค่ะคือยายอยากให้เด็กได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
อืม
หลักๆเลยนะคะ
หลักๆแล้วก็ที่อยู่ยายอยากได้แบบที่ไม่ต้องหนีแล้วไง
อืม
งั้นยายจะย่องย้ายบ่อย
คือยังไงฮะไม่ต้องหนี
คือยายไม่มีเงินเช่าปุ๊บไม่มีเงินจ่ายเขาเขาก็ได้
ก็เขาจะยึดห้องคืน
เขาก็ยึดห้องเขาจะปิดห้องหลายทีแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ยายก็ไปขอเขาไว้
แปลว่าตอนนี้ก็มีค้างค่าเช่าอยู่
ค้างค่าเช่าอยู่ เดือนเดียว
อืม
อืม เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการศึกษาของน้อง
ค่ะ
ก็หลายคนอยู่เหมือนกันแต่คุณยายบอกว่าเบื้องต้นมีเข้ามาแล้วแต่ก็เงียบหายไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากด้วยแล้วกันสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าอยากจะช่วยเหลือหรือมูลนิธิต่างๆนะครับก็สามารถมาช่วยเหลือน้องได้ในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของคุณยายครับเรื่องของเงินทองยังไงครับตอนนี้ ต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหนบ้าง
ก็แล้วแต่จะช่วยยายแหละ
อืมอืม
อืมค่ะ
ยายเรียกร้องไม่ได้เนาะ
อืม
อืม
แต่ยายก็ห่วงคนนั้นแหละ
ค่ะ
ไอ้ตัวน้อยน่ะ
ตัวเล็กใช่ไหมคะ
คือเขาไม่มีใบเกิดไงยายกุ้มตรงนี้
อืม
ค่ะ
ตัวเล็กเล็กจริงๆนะฮะอยู่ตรงนั้น
2 ขวบ
ยังมีเล็กกว่านั้นอีกถ้าเกิดว่ายายเป็นอะไรไปเขาจะเป็นเด็กไม่เป็นเด็กเถื่อนไป
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็คือทั้ง5ชีวิตก็มีคุณยายคนเดียวที่คอยดูแล
ค่ะ
อันนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของคุณยาย
ค่ะอืม
หรือคิดซะว่าช่วยเหลือเด็กๆก็ได้นะครับสามารถโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็พูดง่ายๆบริจาคได้แหละ
ใช่ค่ะ อืมอืม นะคะ
นะฮะเอาที่คุณสบายใจที่สุดนะครับเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
02531 2350 คุณทองเพียรยอดอานนท์เห็นบอกว่าเป็นคนที่ดูแลคุณยายอยู่ในชุมชน
ค่ะค่ะ
อย่างดีเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แกจะมาดูแลมาดูอยู่เรื่อย
ค่ะ
อืมอืม
เช้าที่แกก็เอาแกงมาให้มั่งอะไรมั่ง
อืม
แกจะมาถามว่าเด็กกินข้าวยัง
อืม
แกจะมาดูทุกเช้า
ค่ะ
อืม
เพราะแกต้องผ่านตรงหน้าบ้านยาย
อืม ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องตาของน้องเฟิร์นค่ะเคยมีใครมาดูไหมคะหรือว่ามีโอกาสไหมที่น้องอาจจะกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง
แต่หมอบอกหมอภูมิพลบอกว่าเขาอาจจะมองเห็นแต่ยายต้องพาไปรักษาที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ยายมีค่ารถตรงนี้
ค่ะ
ยายก็เลยไม่ได้พาไปแต่เขาก็4 ปีแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่หมอบอกว่าเขายังเป็นเด็กอยู่เขามีโอกาสที่จะต้องหาย
อืม
ปกติเขาพอเห็นบ้างไหมคะเห็นว่าโดนข้างเดียวใช่ไหมคะ
โดนข้างเดียว
ก็คืออีกข้างมองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นอีกข้างหนึ่งเห็นข้างไม่เห็น
อืม ค่ะ
แต่จริงเด็กอย่างนี้น่าจะทำไอ้นั่นได้นะ อะไรอะไรคนพิการอ่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ยายไปทำแล้วมันไม่ได้
ค่ะ
เขาไม่ทำให้เขาบอกบอดข้างบอดข้างเดียวเอ้า
เพราะ
อืม
ถ้าเราบอดสองข้างมันต้องทำแล้ว
อ๋อ
เอาเป็นว่าจากนี้ไปคงมีคนที่
อืม
เข้ามาช่วยเหลือคุณยายเยอะพอ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สมควรเลยล่ะนะฮะคุณยายอยากจะฝากขอบคุณอะไรเขาหน่อยไหมครับ
ไง ยายก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะที่เข้ามาช่วย ยายก็ไม่หวังอะไรนอกจากคนนี้ไปแล้วล่ะ ยายอยากให้หลานยายได้เรียนกัน
ขอเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ครับยังไงก็ให้กำลังใจคุณยายนะครับแล้วก็ฝากถึงเรื่องของน้ำใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์ ถ่ายรูปไว้ที่หน้าจอก็ได้นะครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามทีมงานของเราก็ได้นะครับ
อืม
025312350 นะครับติดต่อคุณทองเพียรยอดอานนท์นะครับซึ่งก็คอยดูแลคุณยายแบบข้าวน้ำอ่ะ
ค่ะ อืม
นะ
ค่ะแต่ละคนก็อาจจะมีภาระของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ช่วยกันเต็มที่
พอมีพอแบ่งปันเรียกว่าเป็นแบบ คนในชุมชนแบ่งปันกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่ใช่ค่ะนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะช่วยเหลือนะคะก็ตามที่พี่แหม่มบอกไปนะคะ
บางทียายเก็บผักยายก็ไปขายเขา
นะครับ อืม
ค่ะ
ขายคุณทองเพียรนะ
อืม
ค่ะ
เพราะเขาทำแกงขายเขาก็
อืม
อืม
ซื้อยายหมดเลยเหมือนกันนะเอาหมดเลยเหมือนกันแต่
ค่ะ ก็อุดหนุนเต็มที่
เขาก็ให้พอสมควร
ค่ะ
อืม
พอได้พอใช้ได้
อืม ค่ะ
นะครับ
คุณยายสู้ๆนะคะ
สู้ๆนะ ครับเฟิร์นเดี๋ยวมีคนมาช่วยเรื่องเรียนหนังสืออย่าลืมเรียนหนังสือนะลูก
ค่ะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีกับคุณยายนะคะช่วยดูแลน้องๆเนาะ
โอเคนะ โอเคขอบพระคุณคุณยายมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายน้องเฟิร์น
ขอบคุณค่ะ